วันนี้มาเยี่ยมชมร้านดังซึ่งเป็นลูกค้าของ Wawio อีกหนึ่งร้านกันค่ะ ร้าน Queen Violet ตั้งอยู่ใจกลาง West Hollywood Los Angeles บรรยากาศร้านสวยมาก ๆ เลยค่ะ 4Soft เป็นระบบซอฟต์แวร์ของ Wawio นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยติดตั้งทั้งระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ อย่างที่ได้เห็นกันนะคะ แท็บเล็ตเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการรับออเดอร์ออนไลน์จากแอปพลิเคชันนะคะ หน้าจอสัมผัสใช้งานง่าย Key in order ได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าร้านจะ busy แค่ไหนค่ะ อินเทอร์เฟซทันสมัยเข้าใจง่ายและง่ายต่อการ train พนักงาน ตอนนี้ออเดอร์ก็ key in เข้าไปแล้ว เรามาชิมอาหารกันดีกว่าค่ะ เมนูอาหารน่าทานเยอะแยะเลย นอกจากหน้าตาน่าทานแล้ว รสชาติยังอร่อยมากๆด้วย อันนี้ Hidden Gem Prawns ห่อหมกเสิร์ฟในมะพร้าวอ่อนอร่อยมากค่ะ ส่วนเมนูนี้ชื่อว่า Magic Prawns เป็นยำวุ้นเส้นสีอัญชัน กุ้งสดตัวใหญ่มาก ส่วนน้ำยำรสชาติดีทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อทานเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการจ่ายเงิน ก็สามารถรับชำระได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเสียบบัตร หรือว่าแตะชำระจ่าย ก็ไม่มีติดขัดสะดวกรวดเร็วทันใจ ขอขอบคุณ Queen Violet ที่เลือกใช้ Wawio เสมอมานะคะ สุดท้ายแล้วอย่าลืมไปแวะชิมอาหารที่ร้าน Queen Violet นะคะ